โอ้ เข้าไวมากครับตัวนี้ เข้าไวติดไวครับ เจ้าตี๋เล็กจะให้แล้วครับ ใช่ตัวเสียงใหญ่หรือเปล่าครับ มีสองตัวครับไม่รู้ว่าตัวไหนครับมาจากไหนก็ไม่รู้ครับไม่เห็นนะครับ เห็นเข้าแค่ ตัวเดียวครับ ตัวที่ ไม่กระดกครับเห็นเข้าตัวนั้นตัวเดียวครับ แต่ไม่รู้ตัวนี้มาจากไหนครับ ต้องดูในกล้องซิว่ามาจากไหนมาครับ สุดยอดแล้วครับเจ้าตี ยังทำงานเหมือนเดิมครับ ไม่ทำให้ผิดหวังนะครับเจ้าตี๋เล็ก สมฉายาเจ้าตี๋เล็กมากครับ เจ้าตีจัดให้ครับ ไวมากครับ โอเคครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝาก กดไลค์กดแชร์ กดติดตามแล้วกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจด้วยครับ คลิปนี้ผมกับเจ้าตี๋เล็กขอลาไปก่อนครับขอบคุณมากครับ